เปิดบ้านพูดคุยกับยายหนิงลั่นคำตอบแบบนี้ผ่านรายการสามแซบหลังลูกเขยน็อตวิศรุต ยกมรกตหมื่นล้านให้กับชมพู่อารยาเพียงคนเดียว เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักยายหนิงแม่ของซุปตาชื่อดังของเมืองไทยอย่างชมพู่อารยาซึ่งยายหนิงเป็นคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาติปลูกผักสวนครัวและชอบทำอาหารกินเอง โดยชมพู่อารยาก็มักจะพาลูกๆน้องสายฟ้าพายุและน้องแอบิเกลไปทำกิจกรรมบ้านคุณยายบ่อยๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเอามากๆล่าสุดชมพู่อารยาได้เปิดบ้านตัวเองนักเลงพอในสามแซ่บพร้อมทั้งพาไปชมบ้านหลังใหม่ที่เพิ่งเสร็จ โดยเจ้าตัวลั่นเปิดบ้านตัวเองนักเลงพอซื้อบ้านหลังข้างๆบ้านยายหนิงเอามาทำใหม่ให้มีบ้านต้นไม้ ลูกๆชอบมากและชมพู่ก็ทำหน้าที่พิธีกรสัมภาษณ์ยายหนิงที่เรียกได้ว่าเป็นยูทูบเบอร์มาแรง ตอนนี้มีออกงานมีค่าตัวแล้วมีผู้จัดการแล้วครัวยายหนิงเป็นที่สนใจในโซเชียลเป็นอย่างมาก คำตอบเด็ดจากยายาหนิงโดยถามว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์เต็มตัวรู้สึกยังไงยายหนิงตอบชิวๆรู้สึกยังเหมือนเดิมชมพู่ ตอบเหมือนดาราจริงๆก็ยังทำกับข้าวกินของตัวเองไปทำสวนปกติทำสิ่งที่ตัวเองชอบ ก่อนยายหนิงจะพาไปชมสวนจากน้ำพักน้ำแรงพื้นที่ประมาณ1 ไร่มีพืชผักสารพัดทั้งพืชหากินยาก แถมเลี้ยงไก่ไว้กินไข่ทุกอย่างปลอดสารเคมีเป็นออร์แกนิกหมด นอกจากนี้มีถามว่าแม่ชมยังเปย์คุณยายเหมือนเดิมหรือมากกว่าเดิมยายหนิงตอบทันทีติดตลกด้วยว่า เหมือนเดิมทรงๆไม่เพิ่มจะลดด้วยทีมงานถามได้ติดตามข่าวสามียกมรดกให้ยายหนิงเผยว่าได้ดูอยู่ โนคอมเมนต์เลยไม่ตื่นเต้นเพราะยายก็มีอยู่แล้วนะถึงไม่ได้มีมากแต่ก็พอใจ ส่วนในฐานะแม่ยังห่วงอะไรลูกสาวอีกไหมแม่ยอมรับว่าห่วงสุขภาพนางป่วยบ่อยชมพู่ มาป่วยบ่อยตอนมีลูกติดหวัดลูกและชมพู่ถามแม่จบโปรเจกต์นี้ยังอยากทำอะไรต่ออีกไหมยายหนิง ตอบว่าไม่ทำแล้วหยุดแค่นี้ไม่อยากทำอะไรแล้วทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้ก็จบพอแล้วมักน้อย มีใครให้อะไรฟรียังไม่เอาเลยตอนนี้